Car2Day Update
AION V Generation ที่ 2 เตรียมเปิดตัวในไทยอย่างเป็นทางการที่งาน Motor Expo 2024 ภายนอกออกแบบล้ำหน้ากว่า gen ก่อน กระจังหน้าทรงทึบ พร้อมไฟหน้า LED โคมใหม่รูปตัว H พร้อมไฟ daytime แนวตั้ง 2 ดวง ไฟท้าย LED แนวตั้ง ดีไซน์เล่นระดับ เสริมกันชนท้าย พร้อมลิ้นสปอยเลอร์หลังในตัว หลังคา panoramic sunroof ล้ออัลลอยขนาด 18 และ 19 นิ้ว ภายในชุดเบาะนั่งคู่หน้าปรับด้วยไฟฟ้า และมีระบบนวด 8 จุด เบาะนั่งด้านหลังปรับได้ถึง 137 องศา จอกลางขนาด 14.6 นิ้ว มาตรวัดดิจิทัลขนาด 10.25 นิ้ว ติดตั้งตู้เย็นแช่เครื่องดื่มมาให้ด้วย ขุมพลังมอเตอร์ไฟฟ้าเดี่ยวขับเคลื่อนล้อหน้า แบตเตอรี่ลิเธียมไอออน ความจุเริ่มต้น วิ่งไกล 520 กิโลเมตร 204 แรงม้า แรงบิด 220 นิวตันเมตร แบตเตอรี่ความจุระดับกลาง วิ่งไกล 650 กิโลเมตร และความจุสูงสุดวิ่งไกล 750 กิโลเมตร ทั้งสองความจุให้กำลังสูงสุด 224 แรงม้า แรงบิด 240 นิวตันเมตร ชาร์จไฟกระแสตรง DC 15 นาที เพิ่มระยะทางได้ 370 กิโลเมตร AION V Gen ใหม่ เตรียมเปิดตัวในไทยที่งาน Motor Expo 2024 ปลายเดือนพฤศจิกายนนี้